วันแม่ปีนี้ถ้ายังไม่รู้จะพาแม่ไปเที่ยวไหน ขอเชิญมา test drive ที่
เกตวอลมอเตอร์พระนครนครสวรรค์
และพิเศษสุดๆสำหรับวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ เพียงแค่ชวนแม่มา test drive ที่นี่ รับ gift voucher มูลค่า สองร้อย บาทจาก Big C และสามารถนำไปใช้ได้ที่ทั่วสาขาทั่วประเทศด้วยนะ
เท่านั้นยังไม่พอสำหรับเดือนแห่งวันแม่ มีแคมเปญพิเศษอีกรออีกเช่นเคย Great Love ดีลพิเศษรับวันแม่ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมช่วยผ่อน หนึ่งแสน บาท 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 บาท
พิเศษสุดๆสำหรับ Haval เอช หก เอช อี วี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือช่วยผ่อน หกหมื่น
สัมผัส New Haval Jolion Sport เอส ยู วี Hybrid ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้า ของแถมมูลค่า แปดหมื่นห้าพัน บาท
สิบสอง สิงหาคมนี้อย่าลืมพาแม่มาทดลองขับได้ที่นี่
เกตวอลมอเตอร์พระนครนครสวรรค์นะคร
มากันัเยอะๆนะ
บ